คุณผู้ชมคะเรื่องต่อไปนี้น่าตกใจนะคะเราเสนอข่าวไปเมื่อวานก็คือพระธาตุเจดีย์วัดศรีสุพรรณนะคะอยู่ที่เชียงใหม่เกิดร้าวเป็นรอยแยกแบบ2
อืม
เซน5 เซนอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วเสี่ยงที่จะพังลงมาเพราะว่าอายุก็500 กว่าปีแล้ว
อืม
เบื้องต้นเนี่ยเจ้าอาวาสเอานี่ไปกั้นก่อนไอ้เชือกกั้นเนี่ยแดงๆเนี่ยเพื่อไม่ให้เด็กๆนักเรียนเพราะว่าตรงนั้นมีโรงเรียนวัดด้วย
อืม อืม
ไปวิ่งเล่นใกล้ๆแถวนั้นแบบคลื่นลงมาแล้วก็จะหัวล้างข้างแตกถึงขั้นชีวิตได้เนี่ยนะคะ และที่สำคัญคือตอนนี้ไม่สามารถซ่อมแซมอะไรได้เพราะว่าต้องใช้เงินเยอะแล้วที่นี่ก็ไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานด้วยค่ะ
อืม ครับ
เอาล่าสุดทางผู้อำนวยการกลุ่มอนุรักษ์โบราณสถานสำนักศิลปากรที่ 7 เชียงใหม่คุณเทิดศักดิ์เย็นจุระ ก็ไปตรวจสอบแล้วก็ยอมรับว่ารอยร้าวตรงนี้ค่อนข้างจะ น่ากังวลนะคะมันใหญ่แล้วมันก็ทรุดตัวยุบเอียงเจดีย์ก็สูงมากด้วยเอียงไปทางอาคารเรียนกลัวจะเป็นอันตรายค่ะต้องแจ้งเทศบาลให้ขึงลวดเลยนะคะแล้วก็รัดองค์เจดีย์เอาไว้อย่างน้อยก็ให้หลายชั้นหน่อยเพื่อให้ยึด
อืม
ปูนอะไรต่างๆไม่ให้ระเบิดออกมา การยึดสลิงเนี่ยอย่างน้อยก็จำกัดความเสียหายที่มันเกิดอยู่ก่อนแล้วหากมันทรุดลงมาก็ ยังจะน้อยอะนะคะแต่เดี๋ยวจะร่วมกับทางเทศบาลนครเชียงใหม่
อืม
ดูก่อนนะคะว่าจะห้ามรถวิ่งไปใกล้แถวนั้นไหมเพราะว่าการที่รถน้ำหนักเป็นตันวิ่งมันก็สะเทือนได้เหมือนกันนะคะ
อืม อื ม ครับ
ขณะที่ทางโรงเรียนโดยเฉพาะนักการภารโรงเนี่ยบอกว่าเริ่มเห็นรอยแยกตั้งแต่วันจันทร์แล้วแหละตอนนั้นมีฝนตกหนักแล้วมันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนน่ากลัว
ครับ อืม
ล่าสุดครูพละของโรงเรียนเทศบาลวัดศรีสุพรรณนะคะก็ไปตรวจสอบ ก็ ล่าสุดถล่มแล้วเหรอคะ
เอาเหรอ
โอ้ยคุณผู้ชมคะ
เอา
ข่าวมาล่าสุดถ้ล่มแล้วไม่ทันแล้วค่ะ
โอ โอ้ยน่าตกใจมากเลยอ่ะ
คือเมื่อวานเมื่อเช้าเนี่ยสั่งปิดโรงเรียน2วันก็คือวันนี้กับพรุ่งนี้ก่อนนะคะพฤหัสศุกร์
โอ้ เฮ้ยทำไมไวอย่างนั้นน่ะเนาะ
ล่าสุด เดี๋ยวถ้าภาพเราทันนะ
ครับ
เราจะนำมาให้แฟนๆได้ทราบ
เดี๋ยวท้ายๆรายการท้ายๆรายการ
ค่ะโอ้ย
โอ้ยท่านผู้ชมครับไม่น่าเชื่อนะเรารายงานมา2วันแต่วันนี้รู้สึกเอ็นมากขึ้น นะครับ
อุ้ยดิฉันขนลุกเลยอะค่ะ
แล้วก็ช่องที่แตกก็ถ่างมากกว่าเมื่อวานแต่ก็ไม่คิดนะว่าจะถึงขั้นถล่มลงมาเร็วขนาดนี้นะครับน่าจะไปซ่อมแซมได้ทันอายุ400ปีนะ
500
400-500 ปีละ
ค่ะ
ก็ดูในสมัยอยุธยา นะครับ
ใช่โอ้ย
สมัยโอ้โหนี่
มันก็
เมื่อวานนี้ภาพนี้ยังไม่มีนะคุณรัชนี
อาจจะเกินซ่อมนะคุณกำพูนะ
ยังไม่มากขนาดนี้ตอนนี้ไม่ได้ซ่อมแล้ว ตอนนี้พังไปแล้วครับ
ใช่ใช่หมายถึงว่าเห็นจากภาพแล้วก็น่าจะซ่อมยากอ่ะ
โอ้ยตกใจเลยเนาะ
ค่ะ
โอ้โบราณสถานนะครับ
ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถาน
ก็ถือว่าเป็นของโบราณ
แต่ก็เก่าแก่มาก
ของเก่าโบราณแต่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนแค่นั้นเองนะครับ
ค่ะ นี่ข้อมูลนะคะ ข้อมูลก็คือพังถล่มลงมาเสียหายทั้งองค์ค่ะชาวบ้านถึงกับก้มลงกราบเลยนะคะ
ครับ
โอ้โหก้มลงกราบเลยค่ะเพราะว่าชาวบ้านเขาเคารพนับถือนะคะ โอ้เจอรอยร้าว3 วันพังแล้ว
โอ้โห
เนี่ยค่ะน้ำตาร่วงเลยบางคนร้องไห้เลยนะ
ครับ
ต่อหน้าต่อตาเลยอ่ะ โดยเฉพาะท่านเจ้าอาวาสเนี่ยนะคะท่านก็มาดูยุคทุกวันทุกวันเนาะ
ครับ
อายุ522ปีนะคะไม่เหลือแล้วค่ะตอนนี้ไม่เหลือเป็นองค์เจดีย์แล้วนะคะ
522 ปี นี่ครับ
ค่ะ
เจดีย์เก่าแก่ก็ ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ข้างในก็มีแต่ความชื้นเต็มไปหมดเลยนะคะอุ้ม
เอาละฮะ